ยามที่ไหน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ พามาฉีดยานะครับมาฉีดยาข้าว อันนี้โดรนใหม่ครับเพิ่งได้มา นี่ครับ โดรนกัปตันไทยครับ อ๋อฟุ้งๆครับ ใหม่ครับ วันนี้มาฉีดสองตัวครับ แต่อีกตัวลืมรีโมท นี่ครับนักบินคนใหม่ อันนี้ผู้ช่วยนักบินครับ
เป็นเรื่องหัด
ครับ ครับครับ อันนี้เพิ่งหัดครับครั้งแรกครับ อ่าถือว่าสวยงามมากครับ
จะมีสนุกหรือจะมีหา
อ่า
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ
ครับสนใจติดต่อเราได้นะครับ อยากได้โดรนหรือว่าอยากฉีดยาครับ วันนี้มาฉีดกันที่ โพธิ์ไทรงามครับจังหวัดพิจิตร ฉีด ข้าวโพดครับ ครับเหมือนกันครับวันนี้กับตัวโน้น หัวเจ็ดหนึ่งตัว กับหัว คันที่แปดครับ อันนู้นหก แต่รูคนละสีครับอันนี้มัน สีส้มครับหัวสีส้ม แต่ลำนู้นหัวสีเหลืองครับน้ำออกดีกว่าใหญ่กว่า ครับกดฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ กับช่องเกษตรไทยของเรา นี่ครับอาชีพนักบินครับ ครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ